ตอนแรกที่ผมเล่นผมคิดแค่ว่าถ้าเวลาล้มเนี่ยมันล้มบนน้ำมันไม่เจ็บครับที่คิดจะมาทำบึงเองมันเริ่มจากการสนใจก่อนแล้วแบบว่าเฮ้ยพอดีเรามีที่อยู่ก็เลยคิดว่านั่นเราเปิดของเราเองดีกว่า สวัสดีครับผมคิมเจ้าของบึงวราภานะครับ wakeboard นะครับพอดีไปเล่นได้ประมาณ3ครั้งเราก็รู้สึกว่ามันชอบเพราะว่ามันเป็นกีฬาทางน้ำที่มันสนุกครับเพิ่งรู้จักว่ามีกีฬาประเภทนี้ครับตอนแรกที่ผมเล่น ผมคิดแค่ว่าถ้าเวลาล้มเนี่ยมันล้มบนน้ำมันไม่เจ็บครับ เพราะว่าอย่างพวกสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยเวลาล้มมันล้มบนพื้นปูน เราคิดว่ามันเจ็บกว่าครับเสน่ห์ของมันเหรอครับมองว่าถ้าเรื่องเสน่ห์จริงๆยืนได้รู้สึกว่าเอ้ยหล่อเท่แล้วตอนแรกก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่หลังพอเริ่มเล่นมารู้สึกว่ามันได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยมันมีการขิงกันในการเล่นนี่แหละครับแล้วก็เหมือนได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยอย่างเงี้ยครับเจอหลายๆกลุ่มก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกไปอีกแบบนึง ก่อนหน้านี้ผมทำบริษัท interior ครับมันเป็นงานที่มันใช้ชีวิตประจำวันในการที่มันทำแบบเป็น routine แบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมอะครับที่คิดจะมาทำบึงเองมันเริ่มจากการสนใจก่อนแล้วแบบว่าเฮ้ยพอดีเรามีที่อยู่ก็เลยคิดว่านั่นเราเปิดของเราเองดีกว่าพอหลังจากนั้นมาก็เลยว่ามีบึงใหญ่ ในเคเบิลก็เลยแบบอ๋อไปหาข้อมูลมาเป็นบึง5เสาอะครับของไทยเวกพาร์คทำลูกกาครับ ที่ไปเล่นบ่อยที่สุดเริ่มมาวาด landscape ว่าเราจะวางบึงไว้อยู่ตรงไหน clubhouse ตรงไหนครับเริ่มตั้งแต่คุมแมคโครตั้งแต่แรกทำตั้งแต่แรกเลยครับถ้าเรื่องลงทุนตอนนี้เบ็ดเสร็จก็น่าจะ เกือบ7 ล้านได้แล้วครับตัวเสาเนี่ยโชคดีที่ว่าตอนแรกมันเป็นของพวกเยอรมันเนี่ยเราดูแล้วโห มันสูงครับพอมาเจอของคนไทยที่ทำเองยังไงคนไทยก็ต้อง service เองอยู่แล้วราคามันก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งครับที่เรารับได้ถ้าถามว่าเรื่องต่างแล้วครับผมมองว่าอาจจะต่างกันอยู่นิดหน่อยในเรื่องของฟังก์ชันแต่ถ้าในเรื่องการเล่นผมว่าไม่มีผลอะไรขนาดนั้นครับตอนแรกก็ไม่คิดหรอกครับว่ากีฬานี้อุปกรณ์มันจะแพงแต่พอได้ทำแล้วราคาเอาเรื่องอยู่ครับตัวที่แพงที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นตัว table top ครับราคานี่200,000 กว่าที่บอกเป็นโคไฟเบอร์จริงๆแล้วมันเป็นพลาสติกที่มันต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะว่าพลาสติกตัวนี้มันต้องมีความลื่นระดับหนึ่งเพราะว่าเวลาเราเล่นบนอุปกรณ์นะครับถ้าหนืดแล้วมันจะมีผลกับคนเล่นเราต้องมีการที่ต้องไปเช็คอุปกรณ์ตลอดการเลือกอุปกรณ์นะครับของคนเล่นใหม่ จริงๆแล้วมันต้องดูตั้งแต่เรื่องไซส์ทางเราก็จะมีการแนะนำแล้วก็ ต้องมาดูว่าเรื่องบอร์ดชอบแบบไหนเพราะว่าบอร์ดมันมีทั้ง flex ทั้งแข็งปลายแข็งกลาง แล้วแต่ความชอบนะครับบูทก็จะมีหลายแบบระหว่างข้อแข็งข้ออ่อนข้อสูงข้อต่ำถ้าลงลึกไปมันรายละเอียดมันเยอะครับบริการของเรานะครับบอร์ดบูธบริการเรามีให้ลูกค้าได้ฟรีอยู่แล้วอุปกรณ์พื้นฐานแล้วก็เรื่องคนสอนอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีบาร์ที่ให้ลูกค้าได้นั่ง เรามีเครื่องดื่มขายทั้ง craft โซดาที่ไม่มีแอลกอฮอล์ยันแบบของที่แบบมีแอลกอฮอล์เรามีทุกอย่างเรามีถึง ของเป็นตัว shop เรามีทั้งบูธ เสื้อชูชีพแล้วก็บอร์ดแล้วก็มี shop ของเรื่อง สมุนไพร ที่ใครๆก็ชอบมาลอง อย่างหนึ่งเวลาลูกค้ามาที่นี่ของเราก็จะมีพิเศษก็คือ welcome drink ให้ลูกค้าครับ อัตราค่าบริการตอนนี้ของเราถ้าเป็นวันธรรมดาก็อยู่ชั่วโมงละ 500 บาทครับ หลัง 6 โมงเย็นก็คือเพิ่ม 100 บาทคือค่าไฟ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ 600 บาท หลัง 6 โมงเย็นก็คือเพิ่ม 100 บาทครับ แต่ตอนนี้ของเรามีโปรอยู่ก็คือวันธรรมดาตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นชั่วโมงละ 300 ครับ ถ้าเรื่องชีวิตประจำวันหลักๆก็ เข้าบึง แล้วก็ช่วงนี้อยากขับมอเตอร์ไซค์ครับ ชอบเดินทางคราวนี้ก็เลยเกิดการที่ว่าที่บ้านเนี่ยครับมีรถหลายคัน ก็เลยว่าเอ้ยมันยังไม่มีรถที่เป็นครอบครัวครับก็เลยตัดสินใจซื้อ Alphard ตอนนี้น่าจะ 2 ปีกว่าแล้วครับ พอปีที่2เนี่ยก็เลยมีการต้องเปลี่ยนยางเนี่ยครับเราก็เลยไปมองของ Lenso เอาไว้แม็กของ JAGER VENTUS แล้วก็เปลี่ยนเป็นยาง D1 CS ครับยางนี้โอเคเลยครับก็ใช้แทบทุกวันครับขับไปรับไปส่งแล้วก็ไปเวลาออกเดินทางไกลๆเงี้ยครับเรื่องเสียงจากการที่ใช้งานไม่มีนะครับตัวนี้เงียบเงียบอยู่ครับลายแม็กอันนี้ถูกใจเลยครับผมว่าตอนแรกก็หาลายแม็กอยู่แล้วคราวนี้อยากจะเปลี่ยนพอเจอตัวนี้มาผมว่ามันโดนใจพอดีครับยังไงเข้าไปติดตามใน Facebook ได้นะครับวราภาเวกพาร์คหรือว่าใน IG ก็ได้ครับวราภาตอนนี้กำลังพัฒนาเป็นทำเป็นแอปพลิเคชันครับให้ลูกค้าได้โหลด เป็นส่วนตัวของเราเลยก็คือเป็นของบึงวราภาเลยครับเวลาลูกค้าได้จองอะไรเงี้ยครับ ถ้าสนใจไงติดต่อมาได้เลยครับ